ลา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 เฮ้ย นายชื่ออะไรอ่ะ อ๋อ ฉันมีชื่อว่าฮุกกี้ธนูลม เออ แล้วนายชื่ออะไรอ่ะ อ๋อ ฉันมีชื่อว่าฮุกกี้วิญญาณไฟนั่นแหละ ยินดีได้รู้จักนะ
สวัสดีเลเจนด์ขอพลังได้หรือเปล่า
แล้วนี่เธอเป็นใคร จะขอพลังพวกเราทำไมอ่ะ
ฉันมีชื่อว่าคุกกี้วุ้นวุ้น ฉันขอพลังเพราะว่าฉันจะยึดของโลก
ไม่มีทางฉันจะไม่ให้พลังคนชั่วเด็ดขาด
ถ้าไม่ให้พลังก็นั้นต้องตาย
ฉันขอเปิดก่อน จงลุกเป็นไฟ อย่าก่อนนะทำไมเธอไม่เป็นไรอ่ะ
ฉันเลยบอกให้อย่างหนึ่งว่าฉันสามารถกินพลังธาตุของคนอื่นได้ อย่างเช่น ไฟ สายฟ้า น้ำ ลม น้ำแข็ง นั่นแหละ มันเหลือแค่แกคนเดียวอ่ะ ไอ้ธาตุลม
เออ ฉันขอดีก่อน
อย่าไปกลัวมัน หากให้ฮาลังเยอะๆก็เธอไม่สามารถจะกินฮาลังได้อีกต่อไป
ฉันจะให้พลังเธอ เธอไม่สามารถ
หุบปาก
รอดตายเสียแล้วนะ เจ้าตายแน่ <laughs> อย่ายุ่งกับข้า ออกไปให้พ้น ก็ได้
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวนาย
ไม่ต้องมาถามหรอกจงรูปเป็นไฟ
กินอีกไม่ได้ต่อไป
น่าจะจบแล้วอ่ะ ถึงเวลากลับมาเป็นร่างเดิมแล้วอ่ะ
ในที่สุดฉันก็กลับมาเป็นร่างเดิมอ่ะ เฮ้ยว้ายตกใจหมดเลย ดีดาจัดการคุกกี้หมุนๆได้เหรอ ใช่